คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่ควรทำตามนะครับ octobeer มันกลางค่ำกลางคืนละนะฮะ ไป octobeer ดีกว่า ไปฮะ อันนี้อะไร โอ้โห ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เลย เกมซุดเหรอ โอ้ไม่เอาแล้วซุด เอาไปก็นะที่โดนไปเนี่ยนะ พอเถอะซุดอะลาก่อน วันนี้ไม่ไหวเลยซุด2 วันละ ซุดมา2 วันละ เมื่อวานก็ซุดก็เอาไปเยอะ วันนี้ก็ โอ้น่าจะ 4-5 หมื่นได้อะ ซุดอะแค่ซุดอะนะ คือซุดจริงๆ ลองย้อนน่ะลองกอวิดีโอไปดูดิซุดเหมือนเดิมนะฮะ สมชื่อเกมจริงๆ อ่ะ มา octobeer ปิดท้ายนะฮะ หิวข้าวมากเลย เดี๋ยวลุงจัดก่อนอุ้ยอะไรอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่างเงี้ย ยัดเลย เท่าไหร่อ่ะ แพงจังวะ จัดเลย สัก3 ทีอ่ะ ให้สุดๆเลย3 ที รู้เรื่อง มาดูนี่เกมนี้จะสุดหรือเปล่า ไขข้อกระดูกไม่ค่อยดี สุดไหมลูก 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 ยังไง สุดเปล่า เปิดมา3 ตัวเรียบร้อย ตัวละ 3,900 โห มาก่อนเลย มาได้ละ ตอนนี้ได้ค่าแรงขั้นต่ำละ เฮ้ย ว้าว มา เอาเว้ย มาว่ะ ไม่สุดว่ะ เนาะ ไม่สุดเว้ย ไม่สุด ไม่สุดจริงๆ โอ้โห นึกว่าจะสุดเกมสุดท้ายละ ไม่สุดนะฮะ มาดีจัดๆเลย ข้าม โอ้โห ตึงจัดมีปะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ข้าม ถามจริง หมดแล้วมั้ง หมดแล้วหมดแล้ว ให้แค่นี้แหละ <laughs> อะไรวะน้า <laughs> มาว่ะ เอ้ย ดูเดือดจัด เฮ้ย octobeer เต็มเต็มเต็มดิอย่างนี้ฮะ ดีเกินนะ ยังไงอ่ะ โอ้คุณมาร์คเป็นไง โอ้อิ่มอร่อย อิ่มอร่อยนะฮะในการแบบที่เราจะแลกกับมันนะฮะโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ขอบคุณนะ octobeer ขอบคุณมากๆเลยนะ โอ้สุดยอดมากเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงหลามด้วยนะครับ หากทุกท่านยังอยากดูคลิปต่อสามารถดูได้ที่รายการด้านข้างได้เลยนะจ๊ะ